สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับสู่ SatUpdate ของนิ้งในช่วงนี้นะคะ มาในวาระพิเศษค่ะ พร้อมกับพี่กุ้งเลยนะคะ
ค่ะ
พุทธมณฑลสาย 5 ของเราและกับวาระของคูปองดิจิตอลค่ะพี่กุ้งค่ะคึกคักไหมคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
เพราะว่านครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาแจกคูปองไปแล้วเรียบร้อยเกือบ 200,000 ครัวเรือน
ถูกต้อง คึกคักไหมคึกคักนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ในรอบนอกเนี่ยก็รับได้
นะคะ อืม โอ
ค่ะรับ้ได้แล้วก็พื้นที่นครปฐมปริมณฑลนี่ก็ค่อนข้างเป็นคนเมืองซะเยอะ
อืมใช่
ก็ตื่นตัวค่ะกับเรื่องนี้ตื่นตัว
ค่ะ อ๋อแล้วตื่นตัวแบบนี้มีลูกค้าแบบจานดาวเทียมของเราเนี่ยเข้าไปสอบถามข้อมูลที่ศูนย์เราบ้างไหมคะ
แน่นอนสิคะนะคะเขาก็เข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าคูปองมางี้เขาเองเนี่ยเขาจะมีบทบาทอะไรบ้างก็มีสอบถามเข้ามาค่ะ
อืม อะฮะ ค่ะเขาจะเอาคูปองมาแลกเป็นกล่องดาวเทียมได้ไหม
ได้ไหมความเข้าใจก็จะยังมีบางคนก็ยัง ไม่บางช่างบางคนนะแปลกมากไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
โอ้โฮ อ้าวจริงเปล่า
ช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยมันมีอยู่ในดาวเทียมอยู่ด้วย
โอ๊ยตายแล้วน่าตีที่สุดในโลกโอ้
<laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิดเขาก็มาถามเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วเขาจะอธิบาย
อะฮะ ค่ะ อืมๆคุณลูกค้ายังไงชาวบ้านยังไงค่ะ
ลูกค้าเขายังไง ใช่เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เราจะบอกเขาเลยเนี่ยก็คือต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องเขาก่อนนะ
เออ
ว่าบางคนที่ติดจานอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ไหมที่คุณก็ดูช่องนั้นไปก่อนแล้วก็คุณก็ลองดูว่าในตลาดเนี่ยที่จะรับแลกคูปองเนี่ยช่องแบรนด์ไหนเครื่องไหนที่จะถูกใจเรา
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะคะยังมีเวลา6เดือนค่ะ6เดือน
6 เดือนสำหรับระยะเวลาในการแลกคูปองนะคะจนถึงพฤษภาคมปีหน้านู้นเนี่ยนะคะไม่ต้องใจร้อนแต่ทีนี้เพื่อนช่างของเราเนี่ยสิคะเห็นบอกว่าคือในพื้นที่ของปริมณฑลเองบางแคเองอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคือมีเพื่อนช่างกันเยอะมากแต่กสทชเนี่ยเขามีกฎก็คือใน1จังหวัดเขาจะมี4ร้านที่รับแลก
ถูกต้อง ถูก ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเพื่อนช่างคนอื่นๆเนี่ยเขามีกลยุทธ์กันยังไงคะพี่กุ้งพอจะมีข้อมูลไหม
คือในส่วนของเพื่อนช่างเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของตัวแทนอยู่แล้ว
อืมๆ
นะคะเช่น ช่างกอก็อาจจะเป็นตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าในทีมของร้าน
ค่ะ ค่ะ
A
อา
เพราะฉะนั้นร้าน A เนี่ยที่เขาได้เป็นตัวแทนของทางกสทช.หลัก
ค่ะ
เขาก็จะส่งต่อ
อ
นะคะแต่ในืขั้นตอนเอกสารเนี่ยต้องบอกว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากนะคะเขาก็คงเหมือนเป็นการส่งต่อว่าโอเคมาให้ช่างกอและช่างกอก็เอาเอกสารเนี่ยมาให้ร้าน
ม อะฮะ ค่ะ
A
อ๋อ
นะคะก็คงจะทำกันได้แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยถ้าในพื้นที่ที่รับได้เลยเนี่ยเขาก็มีหลายจุดนะ
โอเค อะ ค่ะ อะฮะ
ที่เขาให้รับแลก นะคะแต่เพื่อนช่างเนี่ยน่ารักมากก็รอเรานะรอเรา
อ๋อ ค่ะ เหรอรอ PSI ด้วยโอ้โฮว่าจะมีกล่องออกมาไหมยังไงเสาอากาศเป็นแบบไหนอะไรงี้โอ้โฮน่ารักสุดๆอะแต่อะนอกจากคุณเพื่อนช่างแล้วบางคนรู้ข้อมูลไม่รู้ข้อมูลบางคนรับแลกไม่รับแลกบางคนเมินเฉยอย่างงี้
รอ PSI รอ PSI ถูก จ้า จ้า อืม
แต่สำหรับชาวบ้านทั่วๆไปล่ะคะคือนอกจากการตื่นตัวของเขาแล้วเนี่ยข้อมูลที่เขาเข้าใจเนี่ยเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะพี่กุ้ง
โดยส่วนตัวเนี่ยเท่าที่พี่ลงพื้นที่อย่างวันนี้เรามาที่ตำบลทุ่งน้อยเนาะ
ค่ะ
ตำบลทุ่งน้อยนี่ก็อยู่ในอำเภอเมืองแต่ว่าจะอาจจะเป็นออกแนว
ชายขอบหน่อยอาชาวบ้านอะฮะ
ชาวบ้านชาวบ้านนิดนึง ความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเอาไปตั้งเรารับได้เลย
ค่ะ
นะคะสองก็เข้าใจว่าอีช่องของ ทีวีดิจิตอลก็เป็นช่องที่เขาไม่เคยดูมาเลย
ทีวีดิจิทัลอือฮึ อ๋ออืมๆๆค่ะ
ไม่เคยเห็นมาเลยในชีวิตนี้ ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนตรงนั้นแต่พอเขา
โอ้โฮ
มาได้รับข้อมูลเนี่ยว่าอ๋อถ้าคุณติดดาวเทียมอยู่แล้วเนี่ยเราบอกว่างี้ได้ไหมแก้ขัดไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าช่องเครื่องเนี่ยที่จะมาแลกก็ไม่ค่อยพออยู่นะคะก็คุณดูตรงนี้ไปก่อนได้ไหมแล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ที่เราได้รับแลกเนี่ยเราก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อือฮึ อ๋อ
ค่อยๆพิจารณา
ค่ะอ๋องั้นแปลว่าในมุมของชาวบ้านเองเนี่ย
อย่างนี้
คือยังไม่เข้าใจแหละส่วนใหญ่ แต่ถามว่าพอคูปองมาถึงหน้าบ้านอยากได้อยากใช้สิทธิ์ไหมเออมันก็ต้องใช้อะ
ต้องใช้ไง ต้องใช้ไงต้องใช้อุ้ยเราก็อยากใช้นะ
ใช่ไหมเออ
ของฟรีแล้วสองก็คือต้องบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของประชาชนคนไทย
ค่ะถูก
นะคะที่โอเคละทางภาครัฐก็
อือฮึ
มีความปรารถนาดีที่อยากจะให้พวกเราดูทีวีชัดๆในระบบ
ค่ะ
HDMI
อา
นะคะพี่คิดว่ารถโชว์วันนี้มันเป็นเรื่องของการมาให้ข้อมูลมากกว่า
โอ้โฮ ค่ะอืม
นะคะว่า ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่จะได้ใช้สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ในขั้นตอนการใช้กระบวนการมันมีอะไรบ้างค่ะ
อะฮะ อืมสุดท้ายค่ะสำหรับเพื่อนช่างบางคนรวมถึงคุณลูกค้าหลายๆบ้านที่กำลังรอแล้ว PSI ล่ะจะออกมาไหมคูปองทีวีดิจิทัลเนี่ยจะใช้กับสินค้าแบรนด์นี้ได้ไหมเงี้ยค่ะ
ณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าของเราเองเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการแต่แน่นอนค่ะพวกเราอยู่ในวงการมานานนะคะเราไม่คงจะต้องดูว่าช่วงไหนที่เราพร้อมเนี่ยเราก็จะออกมาแน่ๆแต่จะเป็นช่วงไหนยังไงเดี๋ยวติดตามทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
PSI Channel แล้วกัน
นะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตข้อมูลให้ได้ทราบแน่นอนแต่เรายังคงเกาะติดในเรื่องของคูปองดิจิทัลนี้อย่างต่อเนื่องนะคะในโซนของปริมณฑลเนี่ยโอเคฟากตะวันตกเราพอจะรู้แล้วว่าคึกคักกันมากพอสมควรนะคะแต่ในโซนอื่นๆจะเป็นอย่างไรต้องติดตามวันนี้นิกและพี่กุ้งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถูก สวัสดีค่ะ